สวัสดีครับ รายการสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ มาพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามเวลาประเทศไทย มีผมรัตพลอ่อนสนิท และคุณเยี่ยมยุทธสุทธิชยา ร่วมกันดำเนินรายการวันนี้นะครับ วันนี้เป็นวันตรุษจีนนะครับ พวกเราก็เลยปรากฏตัวในชุดคอจีนผ้าแพรนะครับ และอวยพรให้ทุกท่านสุขสันต์วันตรุษจีนนะครับ ชินเนียนควายเลอร์ กงสีฟัดฉายครับ สำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจวันนี้ครับ ไบเดนโต้เดือดหลังถูกระบุในรายงานของอัยการพิเศษว่าความจำไม่ดี และเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีอิสราเอลสั่งเตรียมแผนคู่ขนานในราฟาอพยพพลเรือนและถล่มฮามาสในเวลาเดียวกัน เรื่องราวเกี่ยวกับอินโดนีเซียครับ โพลคาดอดีตรัฐมนตรีกลาโหมเต็งหนึ่งในศึกเลือกตั้งประธานาธิบดี ข้ามไปที่อินโดนีเซียศาลสูง มาเลเซีย ศาลสูงมาเลเซียฟันกฎหมายอิสลามหลายขัด ข้อรัฐธรรมนูญนะครับ การสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ วันนี้ครับ ครับก่อนเข้าข่าวแรกคุณเยี่ยมยุทธ
ครับ
วันนี้เป็นวันตรุษจีนนะฮะเราก็มีการแต่งตัวให้เข้ากับเทศกาล
ครับ
แล้วก็ที่ Voice of America เองเนี่ยมีภาคภาษาจีนภาคภาษาแมนดารินก็เป็นภาคภาษาใหญ่ คุณเยี่ยมยุทธเนี่ยไปร่วมงานวันตรุษจีนของเขามาด้วยเป็นยังไงบ้างสีสัน
นอกจากไปร่วมงานวันนี้ผมก็ได้ยืมเสื้อของเขามาใส่ด้วยนะครับ
ครับ <laughs> ครับ
<laughs> งานก็คับคั่งนะครับ ก็มีทั้งปาร์ตี้อาหารการกินนะครับ ทีมงาน Mandarin Service เขาก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แล้วก็มีการเชิญชวนให้เพื่อนๆสื่อมวลชนเพื่อนนักข่าวใน service อื่นมาร่วมรับประทานและร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนด้วยครับ
ครับเรียกว่าถึงแม้จะอยู่อเมริกาสีสันและบรรยากาศของเทศกาลตรุษจีนที่นี่ก็จัดเต็มเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
หาซื้อของซื้ออาหารเครื่องตกแต่งเครื่องแต่งกาย prop สตูดิโอของเราเนี่ยหาซื้อได้ในกรุงวอชิงตันนะครับเพราะว่า
ครับ
มีตลาดเอเชียอยู่หลายแห่งนะครับเอาละครับคุณเยี่ยมยุทธเรามาเริ่มข่าวแรกกันดีกว่านะครับเป็นเรื่องราวที่ผมเกริ่นไว้เป็นกรณีที่ประธานาธิบดีโจไบเดนขึ้นนะฮะคือแสดงอารมณ์ในการ
ครับ
ตอบนักข่าวนะหลังจากถูกถามเกี่ยวข้องกับบันทึกพิเศษของอัยการนะครับมาฟังข่าวกันนะครับประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐนั้นโต้กลับในวันพฤหัสบดีนะครับต่อรายงานของอัยการพิเศษที่ระบุว่าเขานั้นทำผิดพลาดในการเก็บดูแลรักษาเอกสารราชการชั้นความลับนะครับในงานแถลงข่าวค่ำคืนวันพฤหัสบดีนะครับมีบางช่วงที่ไบเดนนั้นเถียงกับนักข่าวอย่างดุเดือดคุณผู้ชมเมื่อเขาโต้ข้อมูลในรายงานที่ว่าเขานั้นตั้งใจเก็บเอกสารลับและนำข้อมูลมาให้ผู้อื่นทราบนะครับ ทางด้านไบเดนนั้นก็ได้พูดนะครับบอกว่าคำกล่าวอ้างแบบนั้นไม่ใช่แค่ทำให้คนเข้าใจผิดเท่านั้นนะแต่ว่ามันยังไม่ถูกต้องอย่างชัดเจนด้วยนะครับอัยการพิเศษโรเบิร์ตเฮอร์นะครับสรุปในรายงานว่าไม่น่าจะต้องมีการตั้งข้อหาไบเดนเชิงอาญานะครับ แต่ว่าการเก็บเอกสารของไบเดนนั้นเขาบอกว่ามีปัญหานะครับเขาบอกว่าเก็บในที่ทำงานแล้วก็ที่บ้านพักของตนเกิดความผิดพลาดบางประการนะ รายงานข่าวบอกนะครับว่ารายงานของเฮอร์นั้น บอกว่าถูกเปิดเผยออกมาก่อนหน้าในวันพฤหัสบดีเช่นกันนะครับซึ่งตอนแรกคุณผู้ชมโจไบเดนระบุในแถลงการว่ารู้สึกพอใจนะที่เฮอร์นั้นมีบทสรุปตามที่ไบเดนก็คิดไว้เช่นกันมานานแล้วนะครับและว่าเรื่องนี้ถือว่าจบไปแล้วณตอนนี้ แต่เมื่อเวลาดำเนินต่อไปนะ ถึงช่วงค่ำคืนตอนแถลงข่าว มีนักข่าวจี้ถามครับคุณเยี่ยมยุทธ
ครับ
ถามไบเดนว่าในส่วนหนึ่งของรายงานระบุนะว่าไบเดนวัย แปดสิบเอ็ด ปีเป็นชายแก่ที่มีความจำไม่ดีแต่เห็นใจผู้อื่นและมีเจตนาดีนะครับผู้สื่อข่าว รายหนึ่งนะฮะกล่าวถึงอายุของไบเดนที่เป็นความกังวลกับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งซึ่งที่ทราบดีก็คือว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐและผู้สื่อข่าวคนนี้ก็ถามถึงประเด็นเรื่องความทรงจำในรายงานพิเศษของอัยการผู้นี้นะครับมาฟังบางส่วนบางตอนของการตอบคำถามของประธานาธิบดีไบเดนกันครับ
I'm well-meaning and I'm an elderly man and I know what the hell I'm doing. I've been president. I put this country back on its feet. I don't need his recommendation.
นั่นนะครับประธานาธิบดีไบเดนก็บอกว่าผมมีเจตนาดีผมเป็นชายแก่และผมรู้ตัวดีอย่างแน่นอนว่ากำลังทำอะไรอยู่ผมเป็นประธานาธิบดีผมทำให้ประเทศนี้กลับมายืนได้ครั้งผมไม่ต้องคำแนะนำไม่ต้องการคำแนะนำจากเขาคุณเยี่ยมยุทธ
It's totally
ครับ
มีส่วนหนึ่งที่ผมแปลจากภาษาอังกฤษที่ประธานาธิบดีไบเดนพูดนะว่า I know the hell what I'm doing
ครับ
เราแปลว่าเป็นการเน้นน่ะแต่ว่าจริงๆควรจะแปลว่ายังไงที่แบบใส่อารมณ์มากกว่านี้คิดว่า
ประมาณแบบว่าผมรู้ว่าผมทำอะไรอยู่นะอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นเพราะภาษาอังกฤษอาจจะไม่มีคำสร้อยที่เพื่อแสดงอารมณ์คล้ายๆกับภาษาไทยนะครับ
คือแบบแสดงความขึ้นนะ
ขึ้นครับ
what the hell I'm doing I know what the hell I'm doing คือผมรู้นะว่าผมกำลังทำอะไรอยู่นะครับ
เสียงอาจจะเนิบๆแต่ว่าโดยภาษาแล้วมีความขึ้นอยู่ในนั้นครับ
ครับนอกจากนี้นะครับทนายส่วนตัวของไบเดนนะครับบ๊อบบาวเวอร์ก็ร่วมตอบโต้อัยการพิเศษนี้ด้วยคุณเยี่ยมยุทธในแถลงการของบาวเวอร์นะครับกล่าวหาโรเบิร์ตเฮอร์นะว่า
ครับ
อ้างความคิดของ การที่มีคำวิจารณ์แทรกอยู่แล้วก็เป็นข้อมูลที่ไม่มีความเกี่ยวโยงไร้ข้อมูลสนับสนุนและนอกประเด็นนะฮะ ทนายส่วนตัวของไบเดนบอกด้วยว่าไม่น่าจะเกิดแรงกดดันไม่ว่าจะเกิดแรงกดดันใดๆต่อรายงานสรุปฉบับนี้มันเป็นไปตามมันไม่ได้เป็นไปตามกฎและบรรทัดฐานของกระทรวงนะครับ ทั้งนี้ผู้เห็นต่างจากไบเดนก็แสดงความคิดเห็นแทบจะทันทีในเรื่องนี้คุณผู้ชม อย่างเช่นไมค์จอห์นสันนะครับประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐโพสต์บนแพลตฟอร์ม X นะบอกว่าการแถลงข่าวของท่านประธานาธิบดีคนนี้ยืนยันอีกครั้งบนหน้าจอโทรทัศน์ที่ถ่ายทอดสดอยู่ถึงสิ่งที่อัยการพิเศษได้ชี้ให้เห็นในรายงานคือเขาไม่เหมาะสมที่จะเป็นประธานาธิบดี ทั้งนี้ไบเดนไม่ใช่ประธานาธิบดีสหรัฐคนเดียวที่ถูกวิจารณ์เรื่องการจัดเก็บเอกสารคุณผู้ชม ย้อนกลับไปนะฮะห้าสิบเอ็ดปีก่อนปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสามนะครับนักข่าวของหนังสือพิมพ์ Washington Post นะครับระบุถึงอดีตประธานาธิบดีลินดอนจอห์นสันที่เคยนำข้อมูลที่ถูกระบุว่าลับสุดยอดมาพูดต่อนะครับสำหรับอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับก็เผชิญกับข้อหาการกระทำผิดสี่สิบกระทงฮะจากเรื่องการจัดเก็บเอกสารราชการหลังจากที่ลงจากตำแหน่งนะครับทรัมป์กล่าวว่ากรณีของไบเดนนั้นแตกต่างและร้ายแรงกว่าของตนหนึ่งร้อยเท่าและบอกด้วยว่าตนนั้นไม่ได้ทำอะไรผิดคดีของทรัมป์นั้นเป็นครั้งแรกที่อดีตประธานาธิบดีสหรัฐถูกตั้งข้อหาในระดับรัฐบาลกลางโดยทรัมป์นั้นปฏิเสธการกระทำผิดในเรื่องเหล่านั้นนะครับ ก็น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับในเรื่องนี้เพราะว่านักข่าวเนี่ย ต้องการที่จะ ถามในเรื่องนี้ส่วนไบเดนนั้นก็ค่อนข้างที่จะมีปฏิกิริยาออกมาเห็นอย่างชัดเจนนะครับเมื่อถูกสอบถามเรื่องอายุและความจำแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ประชาชนพูดถึงในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐที่วันเลือกตั้งจะตรงกับวันที่ห้าพฤศจิกายนปีนี้นะครับเอาละครับอีกประเด็นหนึ่งที่เราจะมาคุยกันในรายการสุดสัปดาห์วันนี้ครับก็คือเรื่องของอิสราเอลและฮามาสนะครับนายกรัฐมนตรีอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูนั้นก็ได้ออกคำสั่งนะครับให้ในให้กองทัพนั้นวางแผนคู่ขนานนะครับที่จะนำไปสู่การอพยพพลเรือนและ
ครับ
ให้มีการปราบปรามกลุ่มฮามาสที่เมืองราฟาซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของฉนวนกาซานั่นเองนะครับทั้งนี้นะครับเมืองราฟานั้นอยู่ทางตอนใต้แล้วก็เป็นที่พักพิงแหล่งสุดท้ายก็ว่าได้คุณเยี่ยมยุทธ
ครับ
ของชาวปาเลสไตน์ที่ทยอยหนีความรุนแรงลงมาเรื่อยๆนะครับจนตรงนี้เนี่ยคือตอนปลายทางใต้ของฉนวนกาซานะพวกเขานั้นมาหลบภัยอาศัยอยู่ครับ สำนักนายกรัฐมนตรีอิสราเอลประกาศคำสั่งดังกล่าวขณะที่เกิดแรงกดดันต่ออิสราเอลจากทางการเทลอาวีฟนะครับโดย ก่อนหน้านี้เนี่ยทางการอิสราเอลก็ได้ขู่นะว่าจะปฏิบัติการภาคพื้นดินในราฟาซึ่งนำมาซึ่งปฏิกิริยาที่เป็นแรงกดดันต่อรัฐบาลอิสราเอลนะครับ อันหนึ่งก็คือว่าเมื่อวันพฤหัสบดีนะฮะโจไบเดนก็กล่าวว่าปฏิบัติการของอิสราเอลที่เกิดขึ้นหลังจากที่ถูกฮามาสบุกในวันที่เจ็ดตุลาคมนั้นอยู่ในระดับที่แรงเกินไปนะนี่ต้องขอความช่วยเหลือจากคุณเยี่ยมยุทธอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ภาษาอังกฤษบอกว่า over the top ก็ว่ารุนแรงเกินไปก็คือเกินกว่าปกตินะฮะ
ครับ
ก็เป็นคำที่ประธานาธิบดีสหรัฐนั้นใช้อธิบายนะฮะ ทั้งนี้ทางการกรุงวอชิงตันนั้นก็กล่าวด้วยว่าจะไม่สนับสนุนปฏิบัติการทางทหารในราฟาหากว่าการกระทำดังกล่าวนั้นไม่คิดถึงสวัสดิภาพของพลเรือนคุณเยี่ยมยุทธ
ครับ
กลุ่มที่ทำงานด้านมนุษยธรรมนะกล่าวว่ามีชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตจำนวนมากนะครับถ้ากองทัพอิสราเอลนั้นบุกราฟาแล้วก็เตือนถึงวิกฤตที่อาจจะเกิดขึ้นต่อความเป็นอยู่ของประชาชนในเมืองดังกล่าวซึ่งอยู่ติดกับชายฝั่งทะเลแล้วก็ติดกับประเทศอียิปต์ด้วยคุณผู้ชม รัฐบาลของเนทันยาฮูกล่าวว่าที่บริเวณเมืองราฟานั้นมีกองพันถึงสามกองพันของกลุ่มฮามาสอยู่นะครับโดยระบุว่าอิสราเอลนั้นจะไม่สามารถทำตามเป้าหมายในการกำจัดฮามาสได้สำเร็จถ้าพื้นที่ดังกล่าวนั้นยังมีกลุ่มติดอาวุธนี้อยู่นะครับ ขณะเดียวกันนะครับฝ่ายอิสราเอลระบุว่าพลเรือนนั้นควรได้รับการอพยพออกจากพื้นที่ดังกล่าวนะครับ ท่าทีของเนทันยาฮูที่ให้กองทัพอิสราเอลวางแผนคู่ขนานที่ว่าไปนั้นเกิดขึ้นสองวันหลังจากที่เขาปฏิเสธข้อเสนอหยุดยิงของฮามาสที่มีเงื่อนไขการปล่อยตัวประกันของกลุ่มติดอาวุธที่ฮามาสนั้นจับเอาไว้อยู่นะครับโดยเป็นตัวประกันของฝ่ายอิสราเอลแล้วก็ชาวต่างชาติคนอื่นๆด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่สหรัฐนั้นพยายามที่จะ ประสานให้เกิดความตกลงหยุดยิงนะเราเห็นรัฐมนตรีต่างประเทศแอนโทนีบลิงเคนใช่ไหมคุณเยี่ยมยุทธ
ครับ
เดินทางไปตะวันออกกลางห้าครั้งนะครับเจรจากับประเทศอะไรบ้างอียิปต์ กาตาร์จอร์แดนนะก็ตอนนี้เนี่ยล่าสุดที่กลับมาจากรอบที่ห้าก็ยังไม่ได้เห็นว่ามีความคืบหน้าอย่างชัดเจนใดๆนะครับ
จอร์แดนกาตาร์ครับ
ทั้งนี้นะครับเมืองราฟานั้นเป็นจุดหมายสำคัญนะฮะในแผนทางทหารของอิสราเอลในกาซาเมื่อกองทัพบุกลงมาทางใต้เรื่อยๆนะครับ ในเวลานี้นะประเด็นที่หลายคนกังวลก็คือว่าเรื่องของจำนวน ผู้อพยพที่หลั่งไหลนะครับจากทางตอนเหนือของ ฉนวนกาซาเนี่ยค่อยๆลงมาเรื่อยๆเนี่ยตอนนี้ออกันอยู่ที่ราฟาเนี่ย เขาบอกว่าเกินครึ่งหนึ่งของประชากรปาเลสไตน์ในกาซาซึ่งมีสองล้านสามแสนคนก็คือพูดง่ายๆว่ามาออกันอยู่เนี่ยกว่าหนึ่งล้านคนแล้วก็จำนวนมากเนี่ยอยู่ในสถานที่ที่เป็นเต็นท์นะฮะแล้วก็ติดกับชายแดนของประเทศอียิปต์อย่างพอดิบพอดีเลยทีเดียวนะครับเอาละครับจากเรื่องราวของความขัดแย้งอิสราเอลและฮามาสในตะวันออกกลางขยับมาที่ใกล้บ้านเรากันบ้างนะครับ อินโดนีเซียก่อนละกันนะมีอินโดนีเซียแล้วก็มาเลเซียวันนี้เกิดอะไรขึ้นที่อินโดนีเซียครับคุณเยี่ยมยุทธ
ครับ ครับอินโดนีเซียนี่ก็เป็นหนึ่งในเกือบหกสิบประเทศที่จะมีการเลือกตั้งในปีนี้นะครับคุณรัตพล และล่าสุดโพลสำรวจความเห็นในอินโดนีเซียพบว่าปราโบโวซูเบียนโตที่เป็นอดีตนายพลและลูกเขยของอดีตผู้นำเผด็จการเป็นผู้ที่ได้รับคะแนนนิยมเต็งหนึ่งนำมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับในฐานะผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งประธานาธิบดีที่จะมีการเลือกตั้งขึ้นในวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นี้ตามการรายงานของรอยเตอร์ครับ ประชาชนจำนวน หนึ่งพันสองร้อย คนที่ร่วมทำแบบสอบถามที่จัดทำโดย Indikator Politik ในระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมถึง สี่ กุมภาพันธ์นะครับจำนวนถึง ห้าสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วครับคุณรัตพลเรียกว่าเกินครึ่งหนึ่งเลยนะครับระบุว่าจะโหวตลงคะแนนเสียงให้กับปราโบโวและอีก ยี่สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และ สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ จะโหวตให้กับคู่แข่งอย่างอานิสบัสบิดันและกันจาปราโนโวตามลำดับครับ ปราโบโวเป็นใครก็ต้องเล่าว่าอดีตนายพลผู้นี้เคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมลงชิงตำแหน่งผู้นำสูงสุดของอินโดนีเซียครั้งนี้นับเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับ เพราะว่าครั้งสองครั้งก่อนนี้ไม่สามารถเอาชนะโจโกวิโดโดในการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันสิบสี่ และ สองพันสิบเก้า ได้โดยครั้งนี้มีประชาชนราว สองร้อยห้า ล้านคนที่มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึง
ครับ
ครับ ปราโบเป็นบุตรเขยของอดีตประธานาธิบดีซูฮาโตซึ่งเป็นผู้นำที่ปกครองอินโดนีเซียยาวนาน สามสิบเอ็ด ปีนะครับ ตัวปราโบโวเองเคยถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการลักพาตัวในกิจกรรมนักศึกษาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด และเกี่ยวข้องกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนในติมอร์ตะวันออกและปาปัวซึ่งเป็นข้อหาที่ ข้อกล่าวหาที่ยังไม่ได้รับการพิสูจน์และปราโบโวก็ปฏิเสธมาตลอดครับ โพลของอินดิคาตอร์โปลิติกเป็นการสำรวจความเห็นที่ชาวอินโดนีเซียจับตามองมากที่สุดและแม้ที่ผ่านมาปราโบโวจะมีคะแนนนิยมในโพลนี้มากที่สุดนะครับแต่ว่าผลสำรวจครั้งล่าสุดนี้นับเป็นครั้งแรกที่ได้รับความนิยมมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บาฮานุดดินมูตาดีครับนักวิจัยจากอินดิคาตอร์ระบุว่าค่าความนิยมของปราโบโวครั้งล่าสุดนี้ทำให้ความเป็นไปได้ที่จะเกิดการเลือกตั้งรอบสองในเดือนมิถุนายนในกรณีที่ไม่มีผู้สมัครรายใดได้คะแนนเกินกึ่งหนึ่งมีโอกาสน้อยลงนะครับ โดยผลสำรวจครั้งล่าสุดมีขึ้นระหว่างที่กระแสวิพากษ์วิจารณ์ตัวประธานาธิบดีโจโกวิโดโดเพิ่มสูงขึ้นหลังถูกกล่าวหาว่าสนับสนุนปราโบโวแบบไม่เปิดเผยยกตัวอย่างเช่นการปรากฏตัวร่วมกันในสถานที่ราชการนะครับทั้งนี้ข้ออ้างนี้พันธมิตรของวิโดโดได้ออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหา โดยวิโดโดยังไม่ประกาศสนับสนุนผู้สมัครรายใดอย่างเปิดเผยนะครับแต่ว่ายิบรานรากาบูมิงรากาซึ่งเป็นลูกชายของวิโดโดเป็นผู้สมัครรองประธานาธิบดีร่วมกับปราโบโวหลังศาลรัฐธรรมนูญมีคำตัดสินเปลี่ยนคุณสมบัติผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งเปิดทางให้เขาสามารถลงแข่งได้นะครับเรื่องนี้ก็เรียกเสียงวิพากษ์วิจารณ์อยู่ประมาณหนึ่งเลยทีเดียวเชียวนอกจากนั้นผู้ให้ความเห็นกับอินดิกาตอร์จำนวนเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เชื่อว่าประธานาธิบดีวิโดโดสนับสนุน ปราโบโวมากกว่าผู้สมัครผู้สมัครรายอื่นนะครับ โดยทั่วไปแล้วผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในอินโดนีเซียจะมีท่าทีเป็นกลางแม้ว่ากฎหมายจะอนุญาตให้สามารถช่วยหาเสียงได้ตราบใดที่ไม่ได้ใช้งบประมาณรัฐโดยวิโดโดนะครับดำรงตำแหน่งมาครบสองวาระและไม่สามารถลงสมัครรับเลือกตั้งได้แล้วนะครับเพราะว่ารัฐธรรมนูญอินโดนีเซียจำกัดการดำรงตำแหน่งเอาไว้ที่สองวาระครับคุณรัฐพล
ครับก็เป็นข่าวเลือกตั้งปีนี้เนี่ยเรารายงานข่าวเลือกตั้งเยอะมากคุณเยี่ยมยุทธ
ครับใช่ครับ
ของอินโดนี้ย้ำอีกทีเกิด สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะครับ
ครับ
แต่ว่าปฏิทินเลือกตั้งปีนี้ทั้งปีเรียกว่าแน่นจริงๆนะครับเราเห็นไปแล้วใช่ไหมไต้หวันก่อนหน้านี้นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็อินโดนีเซียจะเกิดขึ้นและยังจะเห็น ของปากีปากีสถานแล้วก็บังกลาเทศก็เกิดขึ้นแล้วนะฮะอินเดียแล้วก็ของสหรัฐนี่ก็จะมีถูกไหมครับนอกจากนี้มีรัสเซียเม็กซิโกและอิหร่านเรียกว่าคับคั่งจริงๆนะฮะปฏิทินการเลือกตั้งปีนี้เอาล่ะเกริ่นไว้ว่าจะพูดถึงมาเลเซียคุณผู้ชมอันนี้เป็นเรื่องของกฎหมายนะเป็นเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญใช่ไหมคุณยมยุทธที่ลงความเห็นเกี่ยวข้องกับกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับศาสนาอิสลามเป็นยังไงบ้างครับเรื่องนี้
ครับ ครับคุณรัฐพลศาลสูงมาเลเซียมีคำวินิจฉัยในวันศุกร์ครับให้กฎหมายอิสลามของรัฐกาลันตันจำนวนสิบหกข้อขัดกับรัฐธรรมนูญถือเป็นคำตัดสินหมุดหมายที่อาจจะมีผลต่อการบังคับใช้กฎหมายอิสลามหรือที่รู้จักกันในชื่อกฎหมายชาริอะห์ในประเทศที่มีชาวมุสลิมเป็นประชากรส่วนมากของประเทศตามการรายงานของรอยเตอร์ครับ
ครับ
ศาลสูงมีมติแปดต่อหนึ่งครับประกาศให้กฎหมายชาริอะห์สิบหกข้อในประมวลกฎหมายอาญาของรัฐกาลันตันซึ่งรวมถึงความผิดว่าด้วยการร่วมเพศทางทวารหนักการมีเพศสัมพันธ์กันในเครือญาติการพนันการล่วงละเมิดทางเพศและการลบหลู่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่ถูกต้องและมีสภาพเป็นโมฆะครับโดยประธานศาลสูงเติงกูไมมุนตวนมัดกล่าวว่ารัฐกาลันตันไม่มีอำนาจออกกฎหมายข้างต้นเนื่องจากประเด็นข้างต้นอยู่ภายใต้อำนาจการออกกฎหมายของรัฐสภาส่วนกลางกล่าวก็คือว่าเป็นอำนาจของรัฐบาลกลางในการออกกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องประเด็นข้างต้นนะครับ มาเลเซียซึ่งมีประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวมุสลิมมีการบังคับใช้กฎหมายทั้งในแบบรัฐฆราวาสและกฎหมายอิสลามหรือที่เรียกกันในชื่อว่ากฎหมายชาริอะห์ครับโดยสภาของรัฐจะเป็นผู้ออกกฎหมายอิสลามส่วนรัฐสภาส่วนกลางของมาเลเซียจะมีหน้าที่ออกกฎหมายในแบบรัฐฆราวาสครับ รัฐกาลันตันตั้งอยู่ติดกับพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยและปกครองโดยพรรคอิสลามแห่งมาเลเซียหรือว่าพรรค พี เอ เอส ที่สนับสนุนการตีความกฎหมายอิสลามแบบเคร่งครัดและที่ผ่านมาครับพรรค พี เอ เอส ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นสืบเนื่องจากกระแสอนุรักษ์นิยมอิสลามในหมู่ประชาชนชาวมาเลมุสลิมโดยในสภานะครับส่วนกลางพรรค พี เอ เอส มีที่นั่งในรัฐสภาเป็นจำนวนมากกว่าพรรคอื่นและถือเป็นความท้าทายให้กับนายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมซึ่งกำลังนำกลุ่มรัฐบาลที่มีหลายเชื้อชาติด้วยนะครับ เรื่องคำพิพากษาที่เกิดขึ้นในวันศุกร์ก็ส่งผลสะเทือนไปยังกลุ่มอนุรักษ์นิยมมุสลิมซึ่งที่กลัวว่ากฎหมายชาริอะห์ในมาเลเซียจะถูกบ่อนทำลายลงนะครับในข้อกังวลส่วนนี้เติงกูไมมุนประธานศาลสูงระบุว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งแห่งที่ของศาสนาอิสลามในมาเลเซียเพราะว่าเป็นการพิจารณาเพียงแค่ว่าฝ่ายนิติบัญญัติของรัฐกาลันตันใช้อำนาจเกินขอบเขตหรือไม่โดยหลังคำวินิจฉัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกิจการศาสนามูฮัมหมัดนาอิมม็อกตาก็ระบุว่าจะมีมาตรการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับศาลชาริอะห์ นะครับแต่ว่ามูฮัมหมัดฟัสลีฮัสซันซึ่งสังกัดอยู่ในรัฐบาลรัฐกาลันตันก็ออกมาแสดงความผิดหวังครับแล้วก็ระบุว่าจะขอเข้าปรึกษากับสุลต่านมูฮัมหมัดที่ห้าแห่งรัฐกาลันตันซึ่งเป็นผู้นำแห่งรัฐโดยตำแหน่งและมีหน้าที่พิทักษ์ศาสนาอิสลามครับคุณรัฐพล
ครับ โอ้ขอบคุณมากครับ อ่ะพูดถึงเรื่องกฎประเพณีต่างๆนะมีเรื่องนึงจะเล่าให้ฟังเกี่ยวข้องกับงานของ
ครับ
Voice of America ด้วย คือเมื่อสักสองปีที่ผ่านมาเราก็ได้พบกับคู่รักคู่หนึ่งโดยการทำข่าวเรื่องสงครามยูเครนเนี่ยนะครับ
ครับ
ฝ่ายหญิงนะเป็นผู้หญิงไทยนะครับคุณเลิฟนะ เป็นผู้ที่ลี้ภัยสงครามนะครับได้พูดคุยกับเราถึงประสบการณ์ในการเดินทางหนีความวุ่นวายที่เกิดขึ้นแล้วเราก็ได้รู้จักกับคู่รักของคุณเลิฟนะครับก็คือคุณเจนตอนแรกที่สองคนนี้เนี่ยรู้จักกันนะคุณเจน ตอนนี้เป็นหญิงข้ามเพศแต่ตอนนั้นเนี่ย ยังอยู่ในช่วงก่อนการเปลี่ยนผ่านก็พอคุยไปคุยมาเรื่องราวก็ได้กลายมาเป็นเรื่องราวเชิงลึกที่เราสรุปคือรายงานเชิงลึกแล้วก็ผลิตออกมาเป็นสารคดีคุณผู้ชมเป็นสารคดีที่เราใช้ชื่อว่า
ครับ
Love Jane รัก ข้ามสนามรบนะฮะคือเป็นเรื่องราวความรักที่เดินทางคู่ขนานนะด้านหนึ่งก็คือการค้นพบตัวตนเองของคุณเจนนะชื่อเดิมคือคุณเดมิโทรแล้วก็คุณเลิฟท่ามกลางไฟสงครามที่เกิดขึ้นนะฮะระหว่างรัสเซียและยูเครนชีวิตเนี่ยเดินทางไปตามประเทศต่างๆและเรานะก็ติดตามถ่ายทำสารคดีชิ้นนี้นะทั้งในประเทศไทยแล้วก็ในสวิตเซอร์แลนด์นะครับตอนนี้นะครับสามารถดูได้แล้วนะบนช่องทางเว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม นะครับรีบเข้าไปดูนะครับเป็นเรื่องราวที่ตรงกับเดือนแห่งความรักแล้วก็ก่อนที่จะครบรอบสองปีสงครามรัสเซียยูเครนนะครับติดตามได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท วี โอ เอ ไทย ดอท คอม ครับ ครับไหนๆนะเข้ามาที่เว็บเราแล้วก็มากดดู
ครับ
live stream ของเราได้ที่ Facebook แล้วก็ YouTube VOA Thai นะครับเชิญชวนให้กด Subscribe แล้วก็กด Follow ด้วยนะครับเอาละครับตอนนี้วันนี้ยังเป็นวันศุกร์ที่สหรัฐนะครับตลาดหุ้นยังเปิดทำการอยู่นะแล้ววันนี้เนี่ยมีการข้ามผ่านเส้นสำคัญทางจิตวิทยาด้วยนะฮะมาติดตามกันเลยนะครับดาวโจนส์วันนี้ปิดลบนะครับติดลบ ห้าสิบสี่จุดหกสี่ จุดมาอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันหกร้อยเจ็ดสิบ สิบเอ็ดจุดหกเก้า เอส แอนด์ พี บวก ยี่สิบแปดจุดเจ็ดศูนย์ จุด ข้ามเส้นทางจิตวิทยาเหนือ ห้าพัน จุดแล้วนะครับ ตอนนี้มาอยู่ที่ ห้าพันยี่สิบหกจุดหกหนึ่ง จุด และ NASDAQ บวก หนึ่งร้อยเก้าสิบหกจุดเก้าห้า จุด มาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบจุดหกหก นะครับ ราคาทองคำลดลง ศูนย์จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ ปิดที่ สองพันสามสิบเก้า กับอีก ห้าสิบ เซนต์ต่อออนนะครับ และ หนึ่ง ดอลลาร์แลกได้ สามสิบห้า บาทกับอีก เก้าสิบเอ็ด สตางค์นะครับ อ่ะเรื่องต่อไปนะ โห ช่วงท้ายรายการวันนี้คับคั่งไปด้วยเรื่องอะไรคุณเยี่ยม คุณเยี่ยมยุทธ
เป็นเรื่องราวของสัตว์โลกน่ารักครับคุณรัตพลก็ อันนี้เข้ากับเทศกาลซูเปอร์โบว์เลยนะครับเพราะว่าในวันอาทิตย์นี้ก็จะมีการแข่งขันรอบชิงนะครับในศึกอเมริกันฟุตบอลของเราด้วยครับ
ใช่ครับ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์เป็นนัดคู่ชิงคู่สำคัญนะครับ ระหว่าง Kansas City Chiefs แล้วก็ San Francisco forty-niners นะครับ แต่ว่ากิจกรรมคู่ขนานนะครับ สำหรับคนที่รักสุนัขเรียก Puppy Bowl คุณเยี่ยมยุทธก็คือเป็นการนำเอาสุนัขเนี่ยมาลงสนาม
ครับ
แล้วก็ให้มาวิ่ง แล้วก็มีลูกบอล แล้วก็มีกรรมการเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ จัดมา ยี่สิบ ปีแล้วปี
เมื่อมีความพร้อมโดยเพนกวินที่มีอายุมากที่สุดในกลุ่มนี้นะครับ ที่อยู่กันมาเนี่ยก็เรียกว่าอยู่กันมานานทีเดียวเชียวชื่อว่าโอปอเป็นเพนกวินเพศเมียที่มีอายุถึง
ครับ โอ้โห สิบ ตัวนะนี่
ครับ
ถ้ามากกว่านี้เนี่ยอาจจะตั้งทีมฟุตบอลได้หรือว่าหรือว่าตั้งทีมเพนกวินโบก็ได้นะ
อีกตัวหนึ่งนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมลืมบอกไปเมื่อข่าวเมื่อสักครู่ว่ากระแสของเอาสัตว์มาเล่นเกมที่เป็นคู่ขนานซูเปอร์โบว์เนี่ยมีนอกเหนือจาก puppy ด้วยนะ เพราะว่ามีไปจนถึงไก่
โอ้ ครับ
นะฮะ มีไปจนถึงสัตว์ที่เป็นตัวนิ่ม แล้วก็อีก
อืม
อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นน่ารักก็คือเอ่อ hedgehog หรือว่า เอ่อ เม่นขนอ่อนนะครับ
อืม
ก็เป็นเรื่องราวนะครับ เม่นแคระ เม่นแคระ เป็นเรื่องราวสัตว์ที่วันนี้นำมาเสนอโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องสุดท้ายวันนี้นะ เป็นเรื่องของการกำเนิดสัตว์นะครับ ก็เข้ากับบรรยากาศของการกำเนิดเกิดขึ้นของปีใหม่นะครับ วันนี้ผมและคุณเยี่ยมยุทธนะครับ ก็ขออวยพรนะครับ ให้ทุกท่านนั้นมีความสุข มีความโชคดีนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนารวยๆเฮงๆ ตลอดปีที่มาถึงครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับและที่จบไปเป็นรายการจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทย รายงานสดส่งตรงจากกรุงวอชิงตันประเทศสหรัฐ คุณผู้ฟังสามารถติดตามข่าวสารจากทั่วโลกได้ในทุกที่ทุกเวลาที่เว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม รวมถึงทุกช่องทางในโซเชียลมีเดีย Facebook YouTube Twitter และ Instagram เริ่มต้นวันด้วยการอัปเดตข่าวสารจากทั่วโลก ผ่านรายการข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทย และสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ ทั้งยังเรียนรู้เรื่องราวทางวัฒนธรรมและไลฟ์สไตล์ผ่านรายการภาษาอังกฤษแบบอเมริกันของเรา ติดตามความเคลื่อนไหวในประเทศสหรัฐ การเมืองอเมริกัน พร้อมเข้าใจที่มาที่ไปของเหตุการณ์สำคัญ รวมถึงข่าวต่างประเทศจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ นอกจากนี้ วี โอ เอ ยังมีบทสัมภาษณ์และคอนเทนต์แบบ Exclusive จากบุคคลที่น่าสนใจหลากหลายวงการ และยังมีเรื่องราวของคนไทยในประเทศสหรัฐอีกด้วย